ที่นี่เป็นสถานที่ที่เราหล่อหลอมความรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อขับเคลื่อนอนาคตการเกษตรไทย ก้าวข้ามขีดจำกัดด้วยพลังของวิศวกรรม ที่ประสานกับธรรมชาติ เพื่อพัฒนาชีวิตที่ยั่งยืนและสมดุลไปด้วยกัน และที่นี่คือ ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลขีดเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมเกษตร วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสถานที่ต่างๆสำหรับน้องๆที่ต้องการจะมาเรียนภาควิชานี้กับพวกเราจะมีอะไรบ้าง ไปกันเลยโอเคครับสำหรับตึกแรกที่เราจะมาแนะนำก็คือตึกภาควิชาของเรา นี่เลย ตึกภาควิชาวิศวกรรมเกษตรสำหรับตึกนี้พวกเราก็จะมาทำดำเนินการเรื่องเอกสารที่ด้านนี้ และอีกอย่างหนึ่งที่เราใช้กันก็คือเป็นตึกปฏิบัติการ พวกเราจะมาเรียนปฏิบัติการที่ตึกนี้จะมีทั้งด้านในและด้านหลัง จะเป็นไงบ้าง ไปดูกันโอเคครับ หลังจากเราเดินเข้าตึกมา โซนแรกที่จะเห็นเลยก็คือนี่ ห้องธุรการ โอเคสำหรับน้องๆคนไหนที่ต้องการติดต่อดำเนินการเอกสารต่างๆ ก็สามารถมาที่จุดนี้ได้เลย ก็มาถึงก็มาเปิดหน้าต่าง หรือขอเรียก ด้านในก็จะมีพี่สายอยู่ พี่สายจะเป็นคนที่คอยดำเนินเอกสารให้เรา ก็สามารถมาหาเขาได้ทุกเวลาก่อนสี่โมงนะ โอเค ต่อไปด้านนี้สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องจักร แต่ส่วนใหญ่แล้วปอตรีเราจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าเป็นงานของปอโทสำหรับน้องๆคนไหนที่เรียนปอตรีแล้ว อยากเรียนปอโทอีก ก็จะได้ใช้เครื่องนี้ในการทำงานของเราโอเคต่อไป ในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนที่เราใช้ปฏิบัติการก็คือ อันนี้ส่วนนี้ นี่ก็จะเป็นเครื่องที่เราใช้ทำแลบปฏิบัติการหนึ่งในวิชาที่เราเรียนกัน ซึ่งเป็นเครื่องอะไรทำงานยังไงน้องๆที่สนใจก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวของเราและมาศึกษาได้เลย
และทางด้านหลังภาควิชานี้นะครับ ก็จะเป็นโซนปฏิบัติงาน หรือที่พวกเราเรียกกันว่าช็อปสามนะครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตึกภาควิชาค่ะ ที่ทั้งไว้ใช้เรียนบรรยาย และก็ปฏิบัติค่ะ ข้างในเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
และสำหรับตึกนี้ภายในจะเป็นตึกที่ใช้เรียนทั้งบรรยายและปฏิบัติ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นทั้งห้องบรรยายและห้องปฏิบัติ ก็จะมีห้องบรรยายอยู่สองห้องด้านล่าง ซ้ายขวา และถัดไปก็จะเป็นห้องปฏิบัติการ ซึ่งเราก็จะทำแลบด้านหลังนี้เป็นสองห้องด้านหลัง ส่วนห้องด้านบนก็จะเป็นห้องที่ใช้เรียนบรรยายโดยเฉพาะ จะเห็นได้ว่าทั้งตึกนี้มีห้องเรียนบรรยายหลายห้องมาก เพียงพอสำหรับนิสิตที่จะเข้ามาในจำนวนมากแน่นอนครับผมและสถานที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนกัน ไปดูกันเลย
และที่นี่ก็คือศูนย์เครื่องจักรกลการเกษตรนะครับ และจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่เราใช้เรียนวิชาปฏิบัติการเกี่ยวกับการเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับผมจะมีอะไรบ้างไปดูอินเสิร์ตกันเลยครับ
พวกเราขอนำเสนอ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมนวัตกรรมเพื่อการเกษตรและอุตสาหกรรม หลักสูตรใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบบการจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน หรือ ดับเบิลยู ไอ แอล ของภาควิชาวิศวกรรมเกษตร คณะวิศวกรรมศาสตร์ กำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับหลักสูตร จำนวนหน่วยกิตที่เรียนตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หน่วยกิต รูปแบบหลักสูตร หลักสูตรระดับปริญญาตรี สี่ ปี สถานที่จัดการเรียนการสอน คณะวิศวกรรมศาสตร์ กำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน หลักสูตรใหม่ กำหนดเปิดสอน เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัตถุประสงค์ของหลักสูตร ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้พื้นฐาน วิศวกรรมนวัตกรรมเพื่อการเกษตรและอุตสาหกรรม การออกแบบ ผลิต เก็บเกี่ยว กระบวนการแปลงสภาพผลผลิตเกษตร และเก็บรักษา และมีทักษะด้านการปฏิบัติและประยุกต์ในงานวิศวกรรมเพื่อการเกษตรและอุตสาหกรรม ผลิตบัณฑิตมีความพร้อมในการปฏิบัติงานจริงในภาคอุตสาหกรรมและการเกษตร ผลิตบัณฑิตที่มีทักษะการแก้ปัญหาและนวัตกรรมใหม่ๆในสาขาที่เกี่ยวข้อง จุดเด่นของหลักสูตร ดับเบิลยู ไอ แอล มีการเรียนการสอนภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ได้เรียนรู้จากอาจารย์มหาวิทยาลัยและผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทชั้นนำ สถานประกอบการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการฝึกอบรม ค่าใช้จ่ายระหว่างปฏิบัติงานให้นิสิต สามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่า ข้อดี นิสิตมีความรู้ทักษะในการปฏิบัติงาน ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับหลักสูตร การบูรณาการระหว่างการศึกษาและการทำงาน นิสิตได้มีโอกาสเรียนรู้ในห้องเรียนและปฏิบัติงานจริงในภาคสนาม ความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมและการเกษตร มีการเชื่อมโยงกับบริษัทและองค์กรต่างๆ เพื่อให้นิสิตได้รับประสบการณ์ตรง การพัฒนาทักษะเชิงปฏิบัติ เน้นการเรียนรู้ผ่านการทำงานจริง ทำให้นิสิตเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานหลังจบการศึกษา สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจ อยากมาเป็นครอบครัวของเรา สามารถติดต่อได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก ภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ กำแพงแสน มก เพจใหม่ ได้เลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่สำคัญส่วนหนึ่งของภาควิชานะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจ อยากมาเป็นส่วนหนึ่งของภาควิชาเรา ก็สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของภาควิชาเราได้ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย